เหตุต้น ผลกรรม ตามหลักสัจธรรมชีวิต เวไนยสัตว์ทั้งหลายเอ๋ยทุกคนที่ผ่านมา ควรต้องตั้งใจฟัง ด้วยสติ ด้วยสมาธิ และปัญญา เวลาของโลกเหลือน้อยแล้ว ควรจะเร่งรีบศึกษา เรียนรู้ ให้เข้าใจ เหตุต้นผลกรรม มันมีผลต่อวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ของสรรพชีวิตสรรพวิญญาณ ไม่มีต้นเหตุ หรือไม่มีปัจจัยอันเป็นเหตุ ในการกระทำ หรือการสร้างกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วบาปนั้น ย่อมไม่มีผลใดๆแม้แต่ความเกิดดับในใจตน ก็จะไม่มีแต่ในเมื่อมีกรรม หรือการกระทำ ในเรื่องราวใดๆแล้ว ก็ย่อมมีผลแห่งกรรมจะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับดังต่อไปนี้ 1. แรงกรรมของผู้สร้างกรรม 2. แรงจองเวรจองกรรม ของผู้ถูกกระทำ 3. จำนวนกรรมมากน้อย ที่เคยก่อสร้างมา และยังไม่ได้ชำระล้างบาปกรรมนั้นๆไม่ว่าจะผ่านมากี่ภพชาติ หรือกี่ปีแล้ว 4. ขึ้นอยู่กับสภาวะอารมณ์ของผู้ก่อกรรม ในเวลาที่เกิดอารมณ์และความคิดสั้นหรือยาว หรือรุนแรงมากน้อยเช่นเวลาโกรธเวลาเสียใจ เศร้าใจ หรือเกิดจิตวิตกซึมเศร้าหรือเวลาดีใจ เวลาที่มีความยินดีจนเป็นเหตุให้ขาดสติขอให้พึงระวังไว้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นอยู่ทุกที่ ทุกสถานะทั้งในรูปของวิญญาณหรือพลังงานที่ตาเนื้อคนธรรมดาไม่อาจมองเห็นหรือสัมผัสได้อาจจะลอยอยู่ ร่วมกับอากาศหรือท้องฟ้า ประกอบกับมีช่วงเวลาหนึ่งใจเกิดความนึกคิดหรือพูด หรือการกระทำที่ไม่ดี ผิดศีลธรรมอันดีงามจนเป็นเหตุให้ช่วงจังหวะช่วงประตูจิตญาณทั้งสองฝ่ายตรงกันพอดีสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้คือ มีอารมณ์หรือจิตใจที่ตรงกัน ในทางที่เป็นลบหรือ ทำลายล้างโหดร้ายเราจึงเกิดเรื่องไม่ดีทันทีถ้ามีบุคคลใด ที่มีอารมณ์นึกคิด และจิตใจลักษณะเช่นนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า หรือว่ากรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากตัวเราคนที่มีอารมณ์หรือจิตใจนึกคิดที่รุนแรงที่สุดในขณะนั้นไม่ว่าจะอารมณ์โกรธเกลียดชิงชังอาฆาตพยาบาท ดีใจ เสียใจ หรือซึมเศร้าทั้งกรรมใหม่ และกรรมเก่า ก็อาจจะเกิดขึ้นได้โดยอาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่รอบๆตัวเรา หรือเจ้ากรรมนายเวรที่มีโอกาสหรือสื่อถึงเราในขณะนั้น ก็จะสามารถทำลายกำแพงพลังชีวิตที่เรามีอยู่เข้ามาสร้างเหตุการณ์ร้ายๆให้แก่เรา ได้ทันทีขอยกตัวอย่างให้เห็นที่เป็นข่าวทางทีวี หรือสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์ที่เป็นข่าวทุกวันนี้คือ มีความสุขปิติยินดี จากการถูกหวย ถูกรางวัล หรือได้ทรัพย์สินมามากมายจนขาดสติขาดการลืมตัวชั่วขณะความโลภความรัก ความหลง ความยึดติด ยึดมั่นถือมั่น ในรูปรสกลิ่นเสียงอำนาจและผลประโยชน์ลาภยศทรัพย์สินเงินทองที่มีมากมายมากองอยู่ข้างหน้า ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ก็จะมีผลต่อวิถีชีวิต ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันและส่งผลต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงได้หรืออีกหนึ่งตัวอย่างคือการขับขี่รถสวนทางกัน หรือวิ่งตามกันมาดีๆ จู่ๆเกิดเขม่นหน้า มองหน้ากัน ทะเลาะกัน หรือถึงขั้นทำร้ายกันและกัน ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นี่คือแรงกรรมที่ประตูช่องจิตญาณตรงกัน และมาเผชิญหน้ากันพอดี เช่น ใจเรากำลังขุ่นมัว โมโห โกรธ และพูดบ่นตลอดเวลาขับขี่รถมาเรื่อยๆ ซึ่งบังเอิญอีกฝ่ายหนึ่งก็มีอารมณ์ตรงกันกับเราพอดี คล้ายกับเราสิ่งใดที่ตรงกัน เหมือนกัน มักจะวิ่งเข้าหากัน นี่แหละ คือแรงกรรมเก่า หรือเจ้ากรรมนายเวรที่จะเข้ามาแทรกได้ในเวลานั้น เป็นแสนเป็นหมื่น หรือเป็นล้านล้านหลายล้านดวงวิญญาณคอยเฝ้าติดตาม ทวงหนี้กรรมและเฝ้ารอความหวังจะกลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง หรือเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาในรูปของสัตว์เดรัจฉาน เช่นสัตว์เลี้ยง หมาสุนัขในบ้านของตนเอง จากเคยที่เลี้ยงดูอย่างทุ่มเทด้วยความรัก ความเอาใจใส่ ความเมตตาสงสาร มานานหลายปี แต่จู่ๆกลับมากัดทำร้ายให้เราบาดเจ็บหรือเสียชีวิตลง นี่ก็คือเจ้ากรรมนายเวร หรือจะมาในรูปร่างของคนที่ยังมีชีวิต เช่นเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ทั้งสามีภริยา พ่อแม่ พี่น้อง ก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันแล้ว ก็จะมาทำหน้าที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราให้ดี ให้ราบรื่น ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แต่ถ้าเป็นกรรมสัมพันธ์ หรือเจ้ากรรมนายเวร ก็จะมีแต่เรื่องราว มีแต่ความทุกข์ มีแต่จะคอยสร้างปัญหา สร้างอุปสรรคให้แก่เรา นี่คือหลักการพิจารณา สังเกตในการดูว่าใครคือเจ้ากรรมนายเวร จะขอสรุปการมาตามทวงหนี้เวรกรรม ของเจ้ากรรมนายเวร ตามผลแห่งกรรม ที่เราก่อสร้างไว้ ที่ไม่รู้ตัวมาก่อนล่วงหน้าว่าจะมาเวลาไหน อย่างไร ให้ฟังอีกครั้ง เช่นเมื่อพบเจอหน้ากันทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ไม่ชอบหน้ากันแล้วหรือ คนในครอบครัว ก็จะมีแต่การทะเลาะสร้างปัญหาความทุกข์ใจให้แก่กันเสมอเกิดอุบัติเหตุกับตนเองหรือคนในครอบครัวที่เรารักเกิดหนี้สินหรือคดีความเจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุ ตายผิดธรรมชาติกระทันหัน หรือตายจากการเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน เกิดภัยพิบัติสาธารณะ ที่ตนเองอยู่ร่วมด้วย ถือว่าเป็นกรรมหมู่ เป็นกรรมร่วมที่เคยสร้างร่วมกันมา จากอดีตชาติ หรืออดีตที่ผ่านมาในชาติปัจจุบัน โดยเฉพาะวันพระเป็นวันปล่อยผีจากขุมนรกหรือปล่อยดวงวิญญาณขึ้นมาทวงหนี้กรรมวิญญาณหนี้กรรมที่รุนแรงที่สุด คือ วิญญาณที่ถูกทำแท้ง ก่อนจะคลอดออกมามีชีวิตที่สมบูรณ์ผู้ที่มีเจตนาทำแท้งลูกหรือทำแท้งเด็กที่ไม่ใช่ลูกของตนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติหมอตำแยพยาบาลทำแท้งบุคคลเหล่านี้ถือว่าสร้างกรรมบาปหนักที่สุดเป็นกรรมที่เกิดจากเจตนาทั้งกายวาจา และจิตใจ เหตุผลที่ว่า เหตุใดกรรมที่เกิดจากการทำแท้งลูกโดยเจตนาทั้งทางกาย วาจา จิตใจเป็นโทษที่หนักที่สุดสำหรับผู้กระทำนั่นก็คือ เด็กที่จะเกิดมานั้น ถูกกำหนดมาให้เกิดมาเป็นคนเพื่อชดใช้หนี้กรรมหรือเสริมสร้างบารมี บุญกุศลแต่เขากลับต้องมาถูกคนฆ่าก่อนคลอดออกมาให้มีชีวิตนั่นเองเมื่อทารกตายก่อนคลอดดวงญาณของเด็กก็จะต้องกลับไปที่ห้องคุมขังแดนนรกเพื่อรอคอยจนกว่าพ่อแม่ของเด็กคนนั้นจะตายตามมาที่ขุมนรกเพื่อใช้หนี้กรรม แต่ในขณะที่พ่อแม่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งจะมีชีวิตที่ลำบากไร้ความสงบสุขแม้จะมีสุขแต่ก็ไม่นานอาการแสดงออกทางกายนั้นจะเจ็บปวด เมื่อยล้า ตามร่างกายปวดไหล่ ปวดตามท้องหรือปวดศีรษะเหมือนมีสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งมาทับตลอดเวลาชีวิตความเป็นอยู่จะลำบากที่สุดจนกว่าจะสำนึกผิดและขอขมากรรมต่อเด็กทารกที่ตายสื่อจิตญาณถึงดวงญาณเด็กสร้างบุญกุศลแล้วอุทิศให้แก่เด็กทารกชีวิตก็อาจจะทุเลาเบาบางลงได้ถ้าได้รับการอโหสิกรรมให้บาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่สามารถจะใช้เงินหรือความรู้ในทางโลกหรืออำนาจต่างๆแก้ไขได้เลยตัวอย่างเช่นบางคนมีตำแหน่งหน้าที่เป็นถึงนายพลทหารพลเอกมีอำนาจควบคุมสั่งการทหารได้มากมายแต่เมื่อกลับถึงบ้านของตนเองกลับไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาชีวิตของตนเองภายในครอบครัวได้เลยเพราะนี่คือผลแห่งกรรมทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพชีวิตทุกสรรพวิญญาณ ย่อมเป็นไปตามกรรมไม่มีผู้ใด จะสามารถหนีพ้นไปได้เลยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นปีแล้วก็ตาม จะต้องชดใช้หนี้กรรมนั้นทุกสรรพชีวิต ล้วนเป็นไปตามกรรม พระพุทธองค์ไม่ได้ให้ทุกคนจำนนต่อกรรมในอดีตที่สร้างมา พระองค์ต้องการให้ทุกคน แก้ไขพฤติกรรมโดยปิดประตูกรรมสร้างมาให้หมดคือ ปิดตา ปิดหู ปิดจมูกปิดปาก ปิดกาย ปิดใจนึกคิดตามความหมายของการปิดอายตนะทั้งหกนี้ ก็เพื่อ ไม่ให้ทุกคนสร้างกรรมใหม่เพิ่มไม่ว่าจะกรรมดี หรือกรรมร้ายกรรมชั่วบาปเพียงให้มีสติพิจารณา สิ่งที่ผ่านเข้าออกอายตนะทั้งหมดตัวอย่างเช่นสายตาที่เรามองเห็นออกไปนั้นถ้าพบสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่ไม่สมควรจะมองก็จงปิดตานั้นเสียเพื่อไม่ให้จิตใจนึกคิดในสิ่งที่ไม่ดีตามมา เช่นกัน หูที่ได้ยินในสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้ปิดหูนั้นเสีย เพราะจะทำให้จิตใจนึกคิดในสิ่งนั้นตามมา เป็นการสร้างกรรมใหม่เพิ่ม จมูกมีไว้ดมกลิ่นก็ตาม แต่ถ้าจมูกนั้นดมแล้วยึดติดในสิ่งหอมหวน ยึดมั่นในสิ่งหอมนั้น ก็จะทำให้เราลุ่มหลง ตกอยู่ในทะเลทุกข์ อยู่ในหลุม ในพิษร้ายทั้งสาม คือโลภโกรธหลงนั่นเอง ปิดปาก ปากมีไว้พูด ไว้กินอาหารเท่านั้น แต่การใช้การพูด การกินก็จงมีสติ ไม่ใช้พูดในสิ่งที่ไม่ดี เพ้อเจ้อ ไร้สาระ สิ่งสำคัญสูงสุดคือ การปิดประตูใจ ประตูใจเป็นต้นเหตุแห่งกรรมทั้งหมดทั้งปวง ถ้าบุคคลใดสามารถปิดประตูใจนี้ได้ บุคคลนั้นก็จะมีโอกาสเข้าถึงธรรมะ อนุตตรธรรมสูงสุดได้นั่นเอง ทุกคนนั้นจงมีความคิดอยู่กับปัจจุบัน ว่าเรากำลังทำอะไร มีหน้าที่อะไร ก็ทำไปในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกหลักธรรม ถูกหลักคุณธรรมแท้ จงอย่าไปหวนคิดในอดีต อย่าไปกังวลกับอดีตที่ผ่านมาอีกเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลสงสัยในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราทำดีทำไม่ดีกับปัจจุบันอย่างไร ผลแห่งกรรมนั้นก็จะส่งผลถึงอนาคตนั่นเอง ขอให้มนุษย์ทุกคนนั้นสำนึกผิดบาปที่เคยทำไว้ สำรวมกาย วาจา จิตใจ ขอบคุณความทุกข์ อุปสรรคปัญหาที่พบเจอ ที่มีอยู่ ที่เกิดกับเรา ไม่ต้องโวยวาย ไม่กล่าวโทษใครๆ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องท้อใจ เพราะการมีปัญหาหรือความทุกข์ ถือว่าโชคดี ได้มีโอกาสชำระล้างบาปลงไปเรื่อยๆ จากโทษจะรับที่หนักกลายเป็นเบาได้ แม้ตายลงไป ก็อาจไม่ต้องตกนรก อาจจะได้ขึ้นสวรรค์โดยทันทีก็เป็นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนนั้น ทั้งบุคคลและเรื่องราว ล้วนไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือผลแห่งกรรม ที่ตนเองลิขิตมานั่นเอง ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ หรือปี พ.ศ.
2567 หรือจะเป็นปีคริสต์ศักราช 2024 นับวันจะมีแต่ความรุนแรงต่อสังคมทุกวันนี้ นับวันจะมีแต่ความคิดในการทำลายล้างซึ่งกันและกัน สังคมทุกวันนี้มักจะใช้วาจา หรือปากทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะประชาชน ข้าราชการ นักการเมือง พ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจ วงการสื่อข่าว วงการบันเทิง ล้วนใช้วาจา ในการสื่อสารสื่อคำพูด ในทางที่ไม่ยึดถือคุณธรรมเป็นที่ตั้ง เพียงแต่โต้แย้ง ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน เพื่อเอาชนะต่อกันและกันเท่านั้น โดยอาศัยเครื่องมือตัวเร่งกรรม หรือการกระทำให้เร็วขึ้น ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น ตามที่ตนเองต้องการ นั่นก็คือโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆ ขอให้จำไว้ว่า กรรมหรือการกระทำนั้นทำไปอย่างไร รุนแรงมากน้อยอย่างไร ผลตอบรับกลับมาหาตนเองนั้น ก็จะได้รับเท่านั้น ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว เสมือนเราเตะฟุตบอล หรือตีลูกปิงปองเข้าหากำแพง ที่หนาแข็งแรง แรงไปกระทบเท่าใด มันก็จะย้อนกลับมาแรงเท่านั้น กรรมในทางธรรม หรือธรรมชาตินั้น เที่ยงตรงเสมอ และไม่มีผู้ใดจะแก้กรรมหรือเปลี่ยนแปลงกรรมนั้นได้เลย ดังนั้น ควรดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท จงมีสติ มีสมาธิ และใช้ปัญญา โดยใช้ศีลห้านำพาชีวิตอยู่ทุกขณะจิต ขอให้พึงระลึกเสมอว่า เมื่อบุคคลใดกำลังมีความทุกข์ มีปัญหาอุปสรรคต่อชีวิต ควรต้องสำนึกน้อมรับผลแห่งทุกข์หรือผลกรรมนั้นๆ เพราะกรรมกำลังทำหน้าที่ตามหลักสัจธรรม หรือเรียกอีกนัยหนึ่งว่า ธรรมชาติบำบัด เพื่อชำระล้างกรรม ให้เกิดความสมดุล กลับเป็นธรรมชาติจิตธรรมญาณเดิมแท้ แต่ถ้าหากบุคคลใดไม่ยอมรับกับปฏิบัติตนในทางโต้แย้ง ทะเลาะวิวาท ไม่ยอมแพ้ต่อกัน เท่ากับว่าไม่ยอมจำนนต่อกฎแห่งกรรม หรือกฎธรรมชาติ คือไม่รู้จักมีเมตตา และอภัยให้แก่กันและกัน สุดท้ายแล้ว ทั้งสองฝ่าย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรหรือเจ้าหนี้และลูกหนี้ ผู้เคยสร้างบาปกรรมกันไว้ ก็ย่อมไม่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด บนโลกแห่งทะเลทุกข์ไปได้
ทุกการกระทำล้วนมีผลตอบแทน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เหตุเกิดก่อนผลย่อมตามหลัง กฎแห่งกรรมไม่เคยหลอกใคร แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด กรรมที่ทำไว้ยังคงตามติด